นี้ผมมาแก้งานนะ เหลือจุดสุดท้ายที่จะใส่ลายละ ด้านเนี้ยทำใหม่หมดเลย เพราะว่า ด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวผมส่องไฟให้ดู เมื่อวานเนี่ยมันเล็กไป เนี่ย ด้านนี้เมื่อวานมันเล็กไปนะเนี่ย ก็เลยทำให้มันหนาขึ้น ส่วนด้านนี้ก็ นี่ แก้เหลือข้างบนเช่นกันนะ ตรงนี้ก็ใส่ลายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตรงกลางแกนกลางเดี๋ยวอีกทีหนึ่ง ก็ นะครับ ดูแข็งแรง นี่ ข้างๆหนาปึ๊กนะ เพื่อความคงทนแข็งแรง ก็เป็นงานซ่อมงานทำมือ เป็นไงอ่ะสวยไหม ล้ออาจจะไม่กลมดิก แต่ไปตามสภาพเพราะว่าบางชิ้นส่วนเนี่ย หยิบมาติดแค่ประมาณสองชิ้นข้างๆ ข้างล่างบางสามชิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมรีบทำข้างบนก่อนลายข้างบนนะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็เป็นงานที่ ต้องบอกว่า ไม่ง่ายนะครับผมเพราะว่าปูนเนี่ยผมไม่ใช้ ไม่ได้ใช้สูตรที่ช่างประติมากรรมเขาทำกันไม่มีส่วนผสมของอะไรเลยนอกจากปูน กับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรทรายปูนสองทรายหนึ่ง ถูกผิดไงก็ไม่รู้แต่เคยไปถามช่างที่วัดบ้านเด่นเมียนมาเป็นชาวเมียนมาหรือพม่า นะครับ แต่ว่าถ้าช่างปั้นจริงๆเขาจะใช้ปูนขาวหรือปูนอะไร ผสมน้ำมันอะไรไม่รู้นะ ผมก็ เอาเป็นว่ามาทำเพื่อพระพุทธศาสนา ทำให้ถวายนะไม่ได้คิดค่าแรงเพราะว่าอยากมาทำแล้วก็ตุก็ไม่ได้ไหว้วานอยากมาทำเอง เอาบุญเอากุศลติดตัวไปภพชาติเบื้องหน้านะครับให้ทุกคนอนุโมทนาบุญนะครับผม นะก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม ในเวลาเท่าเมื่อวานเลยนะครับ เกือบจะสี่ทุ่มครึ่ง ผมทำเสร็จเท่านี้อย่างที่เห็น นะ แต่ว่า เหลือตรงนี้ ตรงนี้ ที่จะติดรอบๆรอบ อันนี้คือทำใหม่ ทำใหม่นะครับ นี่ นะ ทำใหม่คือที่ทำใหม่เพราะว่าข้างๆนี่วันแรก ที่วันที่สองมาทำมันเล็กไป นะ นี่ ทำแข็งแรงเลยนะ ใดๆก็ทำแล้วทำให้ดีไปเลยนะครับ ก็มาซ่อมใบเสมา นี่ นี่นะ ก็ทำลวดลายให้สวยๆ แต่ด้านซ้ายเนี่ยวันแรกทำรีบทำนะครับ ก็ ก็วันนี้นะผมก็ รู้สึก ต้องบอกว่าก็ ภูมิใจและก็ดีใจนะครับแม้จะยากลำบาก ให้ทุกคนได้บุญไปด้วยนะผมริโชค มาทำใบเสมาใบที่สองในชีวิตนะครับ นี่ ด้านนี้ เห็นไหม นี่ ก็มาตั้งแต่ประมาณบ่ายสี่โมง นะครับกว่าๆสี่โมงครึ่ง หรือห้าโมงเย็น ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะ ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่ ให้ดูนี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมถ่ายรูปหน่อยแล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับผม ใบเสมา งานปูนปั้นซ่อมแซม ด้านนู้นมันแห้งแล้วด้านล่างมันเลยไม่ไม่เห็นนะ ต้องเดี๋ยวแห้งพร้อมกันหมด นี่